สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Fomm one Family นะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนกรองอากาศของ Fomm one กันนะครับ สำหรับกรองอากาศของ Fomm one นะครับ จะใช้รุ่นเดียวกับ Toyota comuter นะครับ เวลาไปซื้อที่ร้านเนี่ย ก็แจ้งว่ากรองอากาศของ Toyota comuter ได้เลยนะครับ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม ราคา หนึ่งร้อย บาทนะ อันนี้เป็นกรองอากาศที่ผมถอดออกมานะครับ ก็มีฝุ่นเยอะเลย ตัวนี้เป็นกรองอากาศของ comuter นะ อันนี้ไม่ใช่ของเดิมที่มากับศูนย์นะครับ ของเดิมจะเป็นแบบบางๆกว่านี้เยอะเลยนะ อันนี้เป็นแบบกรองแบบนาโนนะ อันนี้ผมเปลี่ยนนานแล้ว เคยทำคลิปไว้ในช่องลองดูได้นะครับ ราคาไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ ประมาณ ประมาณ สองร้อย กว่าบาทหรือ สามร้อย นี่แหละ แต่เป็นฟิลเตอร์ที่ดีมากเลยนะ ตัวนี้เป็นคาร์บอนนาโนนะครับ สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับ แต่พอดีวันนี้ผมรื้อเพื่อที่จะเปลี่ยน อ่า เขาเรียกอะไรนะ วันนี้ผมรื้อเพื่อที่จะขยับสายลำโพงนะ เนื่องจากลำโพงมันไม่ดังก็เลยเปิดมาแล้ว แล้วก็เปิดกรองดู โอ้โห ฝุ่นคลักเลยดูสิ โอ้โห อย่างนี้สูดอากาศเข้าไปนะ โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ ก็เลยควรจะต้องเปลี่ยนแล้วแหละ มันเป็นกรองกระดาษด้วยนะ ล้างก็คงไม่ไหว ก็ได้ตัวนี้มานะครับ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตามร้านอะไหล่ทั่วไป กล่องมันจะดูใหญ่หน่อยนะ แต่ภายในที่เปิดออกมาเนี่ย ก็คือขนาดเท่ากัน เป๊ะเลยนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวมันน่าจะมีสัญลักษณ์อยู่นะว่าอันไหนขึ้นอันไหนลง น่าจะดูที่ตัวเลขก็ได้ นี่ไง ตัวเลขเลขหกเงี้ย ขึ้น เออ เนี่ย ลักษณะของกอง ถ้าเป็นกองที่มันมีราคาหน่อยเขาจะมีบอก เนี่ย เขาจะมี มันจะมีบอกว่าอันนี้อัพ อันไหนดาว เนี่ย เนี่ยอัพขึ้น เนี่ย ดูจีบก็ได้นะครับ จีบขึ้น อันนี้จีบด้านลง โอเค อันนี้ไม่มีบอก ก็ใช้ไปก่อน หนึ่งร้อย บาทตามคุณภาพเนาะ อ่ะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนกรองนะครับ เราก็ต้องถอดตัวของคอนโซลด้านหน้านะครับ ที่เป็นฝาปิดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ก็จะมีน็อตลักษณะแบบนี้นะ เป็นน็อตแบบที่ต้องไขตรงนี้ อันนี้ต้องไขเบาๆนะครับ ค่อยๆไข แล้วตัวนี้ก็จะคลายออกมาอย่างนี้ พอคลายปุ๊บ เราก็จะสามารถดึงน็อตออกได้นะครับ ในส่วนของกรองอากาศของฟอร์มวันนะครับ จะเป็นระบบแบบว่าหมุนเวียนอากาศภายในอย่างเดียวนะครับ ไม่มีดูดอากาศจากภายนอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นกรองอากาศ ตัวนี้ก็จะเป็นดูดอากาศจากภายใน แล้วก็ปล่อยออกทางช่องแอร์ตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็จะมีตัวจับสองตัว ร่วงไปไหนตัวหนึ่งแล้ว อันเนี้ยจะเป็นก้าน ก้านจับนะ เห็นไหม นี่ครับ เป็นก้านจับแบบนี้ มีสองตัวนะครับ จะอาจจะใส่ยากนิดนึง เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะ โอเค สำหรับการใส่แล้วก็จัดการตัวเลขหกนี่นะ ตัวอักษรหันขึ้นนะ ใส่ด้านไหนก็ได้ ใส่ไปเลยปึ๊บ จับด้านในดูให้ดีนะครับ แล้วก็จับตัวนี้ เสียบ ต้องเสียบข้างในก่อน ใช้มือคลำๆเอาก็ได้ เออ เสียบเข้าไปก่อน แล้วก็ล็อกคลิปตัวนี้ โอเค ล็อกแล้วหนึ่งตัว ก้านอีกตัวหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ อาจจะใช้การคำคำหาเอานะครับ อาจจะไม่ได้ก้มไปดู อ่า เจอแล้ว ก็เสียบด้านในก่อน แล้วก็เสียบตัวนอก โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกัน โอเค ตอนนี้กรองอากาศของเราก็เข้าไปข้างในแล้วนะครับ ล็อกเรียบร้อยแล้ว ล็อกประมาณนี้ เดี๋ยวลองเปิดแอร์ดูแล้วกันนะ อ้าว สตาร์ทเครื่อง เปิดขึ้นมานะครับ อ้าว เปิดแอร์ โอเค กรองอากาศทำงานแล้วนะครับ ใช้ได้ปกตินะ โอเค ตอนนี้อากาศสดชื่นแล้วครับ เออ รู้สึกลมแรงขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ เนี่ย เบอร์สอง เออ ลมออกมาดีเลยอ่ะ ซึ่งตอนแรกเบอร์สองนี่ลมมันไม่ค่อยแรง ลูก ลูกชอบบ่นว่าร้อนอยู่ อันนี้เย็นฉ่ำเลย เออ ควรจะเปลี่ยนบ้างนะครับ หมั่นตรวจดูไส้กรองนะครับ วิธีการถอดพวกคอนโซลนี่ก็ไม่ยากนะครับ มันสามารถจะมีคลิปล็อกอยู่ประมาณหกตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็มีด้านล่างอีกสองนะครับ แค่นี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนกรองได้แล้วนะครับ ไม่แนะนำว่าไม่ถอดนี่แล้วเปลี่ยนนะ เพราะมันจะเปลี่ยนยากมากๆเลยนะครับ แต่ก็มีบางคนทำได้นะ แต่ผมไม่ไหวไง ประมาณนี้เนาะ ครับผมนี่ก็คือการเปลี่ยนไส้กรองของรถฟอร์มวันนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปที่อู่หรือว่าไปศูนย์นะครับ หรือว่าจะให้ศูนย์เปลี่ยนก็ได้นะ ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ สามารถติดต่อช่างได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ยังไงใครที่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้มี จะได้เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ พบกันใหม่กับ Fomm one Family ครับ
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better.